มันคิดก่อนอีดับเลยก่อน
เริ่มแบบไม่ได้ดับ ดับไปได้ละลูกดับมอนดับที่นอนก่อนเลยหมายถึงกับ หมายกวาดเดี๋ยวไปไว้บนหัวนอนเอาลงมาข้างหลัง
มีวอกี
ฮะ มีปอกแล้วยัง
มีแล้วซื้อมาแล้ว
ทนหน่อยๆลูกปีเดียวก็จบแล้วไม่ได้ทำงาน
มันแน่นเกิน
เออ ทนหน่อยนิดทนหน่อยนิด ฝึกงานกี่เดือน
สี่เดือน
ฝึกกี่เดือนแล้วก็กลับไปเรียนอีก เทอมหลังใช่ไหมไปเรียนนี่
ใช่
แล้วก็จบพอว้างไปเนาะ
นี่คุณเจ๊แกไว้ดี
แกะยากอ่ะ
พ่อไปแกะมันทีไป
มันแน่นเกิน
ลำบากจริง
เออพูดเก่งเหรอ
เอาเลย เออ
เหนื่อยวันนี้ค่ะ
หืม ตั้งใจเรียนนะลูกนะ จบมาได้ช่วยพ่อช่วยแม่ ตัวเองก็จะได้ไม่ลำบาก ปัดลมน่ารักแรง
เก็บว่ากี่
ฮะ
ค่อยจัดจะกวาดห้องก่อน
แล้วลูกไม่เอาไม่มีไม้ถูพื้นไหม
อืม